สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์ ฉ่ำเฉื่อย เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกกกลากหมู่ที่ห้า ตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง และเป็นหนึ่งในทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองครับ ก็ในส่วนของที่บ้านผมนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงเป็ด ปลูกผักสวนครัวนะครับ ปลูกกะเพราตะไคร้ข่า พริกนะครับ ปลูกไว้ในบ้าน สำหรับ ไว้กินนะครับ แล้วก็ แบ่งลูกบ้าน บ้านไหนที่ไม่มีก็คือก็จะมาแบ่งกันไปกิน ส่วนเป็ดก็คือเลี้ยงไว้ขายไข่นะครับ แล้วก็ มีการแปรรูปไข่เป็นไข่จะพวกไข่เค็มนะครับ เพื่อจำหน่าย หรือ ถ้าเป็นไข่บุบ ของที่บ้านนะครับ ก็จะมีแบ่งแจกจ่ายให้ลูกบ้านเหมือนกัน คือให้กันไปกินแบ่งกันไปกิน ส่วนมีการ ต่อยอดมีการขยายออกไปในในส่วนของลูกบ้านก็คือมีการสนับสนุนให้ปลูก ผักสวนครัวรั้วกินได้อีกเช่นกันนะครับ เพราะว่า หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ นี่ก็เป็นผลผลิตจากเป็ดที่เราเลี้ยงเองนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพ ในการทำไข่เค็มนะครับ โดยการนำไข่เป็ดเนี้ยไปแปรรูป